สวัสดีค่ะ CPP Talk on Tour วันนี้ พาทุกท่านออกเดินทางไปดินแดนต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง เราเดินทางตรงไปที่อำเภอบรรพตพิสัยที่ตลอดสองข้างทางส่วนใหญ่เกษตรกรประกอบอาชีพทำนา แต่ฝนน้อย น้ำชลประทานไม่มีเกษตรกรที่นี่เขาทำนากันยังไง เจอตัวแล้วค่ะ ชาวนาเป้าหมาย พี่เดือน วงเดือน เพ็ญดารา
เดี๋ยวพี่เดือนจะพาไปดูแปลงนานะพี่เดือนทำไว้2แปลง แปลงละ32ไร่เท่ากัน อันนี้เกี่ยวแล้ว อันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวป้าไปดูกัน พี่เดือนเนี่ยทำอยู่2แปลง แปลงละ32ไร่ ต้นน้ำก็คือเราน้ำฝนกับน้ำที่แม่น้ำของเขื่อนภูมิพล ช่วงเดือนเมษาพฤษภาจะใช้น้ำคลอง แล้วน้ำฝนด้วย ช่วงเดือนกันยาตุลาเนี่ยน้ำมันจะยุบแล้ว ก่อนหน้านี้มันไม่กล้าเสี่ยงอ่ะ คือไม่มีเราก็ไม่เสี่ยงทำ คือไม่มีเราไม่กล้าเสี่ยง เราไม่มีบ่อบาดาลช่วย เราทำไปเกิด มันตายโครงการเขาไม่เปิดน้ำมาให้ก็จบ ถ้าทำไปก็ช่วงข้าวกำลังตั้งท้องอะไรมันก็ตายฟรี เราก็ทำก็หมดทุนฟรี
และแล้วเราก็ได้คำตอบว่าสาเหตุเรื่องความไม่แน่นอนของน้ำทั้งน้ำฝนและน้ำในคลองชลประทานทำให้ในปัจจุบันพี่เดือนต้องเจาะน้ำบาดาลในแปลงนาของตัวเองซะเลย โดยการขุดบ่อบาดาลที่จะทำให้เพียงพอกับการทำนาพี่เดือนขุด2จุดสำหรับใช้ในพื้นที่ทั้งหมด70ไร่เพื่อให้ใช้น้ำได้ตลอดทั้งปีค่ะ
การมีน้ำบาดาลนี่เราปลูกได้ทั้งปีสิ เราไม่ต้องไม่สนใจว่าน้ำมันจะมาไม่มา เราปลูกผักปลูกอะไรได้เล็กๆน้อยๆเราใช้น้ำบ่อเราได้
การวางแผนเรื่องน้ำเรื่องการปลูกพี่เดือนเล่าว่ามีฟาร์มโปรเป็นเพื่อนคู่คิดมาเป็นที่ปรึกษาพี่เดือนเลยลองแบ่งแปลงนาออกเป็น2แปลงแปลงละ32ไร่เพื่อทดลองทำแบบที่ฟาร์มโปรแนะนำแปลงหนึ่งและก็ทำแบบเดิมของตัวเองแปลงหนึ่งปรากฏว่าแปลงที่ฟาร์มโปรแนะนำทำให้การทำนาของพี่เดือนได้ผลผลิตเต็มที่เลยค่ะ
พนักงานฟาร์มโปรเขามาแนะนำมันก็ดีเทียบกับแต่ก่อนคือว่า เมื่อก่อนเราก็ไม่รู้อย่างว่าเนี่ยว่าจะทำยังไงไปแบบไหน ทีนี้เขามาดูต้นข้าวต้นข้าวแบบนี้นะ อายุเท่านี้ใส่ปุ๋ยครั้งแรกอายุเท่านี้ใส่ปุ๋ยครั้งที่2มันจะได้แตกกอจะได้อะไรเนี่ยเราได้ความรู้ตรงนี้ไงเมื่อก่อนเราก็ดูข้าวกำลังใกล้จะท้องแล้วเราก็ใส่เราไม่ได้นับวันนับอะไร ทีนี้พอพนักงานฟาร์มโปรเขามาแนะนำเราก็โอเคเนี่ย
แปลงพี่เดือนแปลงที่ทำแบบฟาร์มโปรแนะนำนี้ 32 ไร่ เก็บเกี่ยวแล้ว ผลผลิตได้ 32 ตัน ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นมาจากเดิม 6 ตัน ทำให้พี่เดือนมีกำไรเพิ่มขึ้นค่ะ ต้นทุน ค่าเช่าที่ 1,000 บาทต่อไร่ ค่าแรงงาน 2,570 บาทต่อไร่ ค่าปัจจัยการผลิต 1,484 บาทต่อไร่ รวมต้นทุนทั้งหมด 5,054 บาทต่อไร่ค่ะ พี่เดือนขายผลผลิตในพื้นที่ทั้งหมด 32 ไร่เป็นเงิน 272,000 บาท เหลือกำไรทั้งหมด 110,272 บาท ถ้าพี่เดือนทำ3รุ่นต่อปี ก็จะได้กำไร 330,816 บาท ดังนั้นเมื่อคำนวณเฉลี่ยแล้ว พี่เดือนก็จะมีรายได้ 365 วัน วันละ 906 บาทค่ะ พี่เดือนบอกว่าชาวนายุคใหม่ต้องคิดใหม่ น้ำต้องให้พอ ผลผลิตต้องดี ได้ราคา แบบที่ฟาร์มโปรเข้ามาแนะนำก็จะทำให้ได้ผลผลิตตามที่ต้องการ
ความสุขของเกษตรกรก็คือขอให้มีน้ำได้ทำนา แล้วก็ผลผลิตออกมาแล้วให้ได้ราคาแค่นั้นเอง